ผู้ชายคนนี้ซ่อนผู้หญิงไว้กี่คน อ่า ช่องนี้เนาะ อ่า จะเรียกโค้ชบุญ ครูบุญ อ่า หมอบุญ ก็ได้ แม่หมอบุญเนาะ ถ้านักอ่านไพ่นักดูดวงบางคนก็เรียกแม่หมอบุญ โค้ชบุญ ครูบุญ อ่า อาจารย์บุญ มาสเตอร์บุญ ได้หมดนะจ๊ะ เออ คนคนนี้ซ่อนผู้หญิงไว้กี่คน อ่า ไม่เช็คนะว่าพลังงานคุณหรือไม่ ถ้าพลังงานผู้ชายคนนั้นตรงก็รับไว้ได้เลย อ่า ถ้าไม่ตรงไม่ต้องไป worry เนาะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องเอาไปเป็นของตัวเอง โอเค พลังงานอ่านพลังงานอ่านไพ่แบบ Higher Vision ใครอยากปรึกษา เออ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย ก็ทักข้อความมาได้เลย ไม่ว่าจะปรึกษาหรือว่าไม่ใช่แค่ปรึกษานะ ไม่ใช่แค่ดูดวง ไม่ใช่แค่อ่านไพ่ ไม่ใช่แค่ทายว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่เป็นการอ่านไพ่ที่แบบสามารถทำให้เราเนี่ย มีคำชี้แนะ แล้วก็พัฒนาเติบโตในด้านของพลังงานและจิตวิญญาณเนาะ พลังงานของผู้ชายคนนั้น อ่า มาดูกัน ผู้ชายคนนั้นคือใคร Who are you อ่า Who are you Who are you คุณคือใครไม่รู้ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าตัวเราเองคือใคร อ่า ผู้ชายคนนั้นซ่อนผู้หญิงไว้กี่คน เขาคนนั้นหกเหรียญ อ่า ไพ่หกเหรียญ มีการชั่ง balance อยู่นะ พลังงานตัวตนหลักเนี่ย มีการชั่ง balance ชั่งใจอยู่ ในเรื่องของการให้ อืม ยังไงต่อ อ๋อ เจ็ดไม้ พลังงานคนคนนี้มีเลขหก มีเลขเจ็ด พลังงานชาวธาตุดิน ธาตุไฟ คนคนนี้เกิดวันเสาร์ เกิดวันพุธ ไพ่หนึ่งดาบ ผู้ชายคนนี้มี ผู้หญิงในความสัมพันธ์กี่คน ไพ่หนึ่งดาบ ผู้ชายคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมาเนาะ มีความยุติธรรม อ่า มีความยุติธรรม มีความชัดเจน เขาเพิ่งตัดจบความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มา พลังงานของคนคนนั้น ความสัมพันธ์ที่ อ่า มันไม่เท่าเทียมกัน อ่า การให้การรับ การ give การ take ไม่เท่าเทียมกัน ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาและคุณ หรือคุณและเขาสลับกันได้ คุณและเขามีคนใดคนหนึ่งที่ให้มากกว่าเนาะ ทุ่มเทมากกว่า ซึ่งเขาตัดจบความสัมพันธ์นั้นไปเรียบร้อยแล้ว ความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามมากๆเพื่อให้ได้มา ควีนไม้พลังงานธาตุไฟเนาะ ที่เด่นมากๆเลย ตัวตนคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก มีความ powerful มากๆ อ่า มีความ powerful judgment มีความมั่นใจในตัวเอง เขามีความสัมพันธ์ เออ เขามีผู้หญิงในความสัมพันธ์กี่คน เขามีผู้หญิงในความสัมพันธ์กี่คน โอ้ Star แต่กลับหัวนะ ให้ Star กลับหัว เขามีความสัมพันธ์กี่คน ขอขยาย Star หน่อย Star กลับหัว เขามีความสัมพันธ์กี่คน คนคนนี้มีคนที่ เอ่อ เข้ามาชอบเขาอยู่ อ่า เป็นคนเด่นคนดัง แต่เขายังไม่สนใจ อ่า มีพลังงานของไม่ว่าจะเพศไหนๆก็ตามที่ค่อนข้างสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ อาจจะมีชื่อเสียงด้วย มีความเป็นดารานักร้องนักแสดง ที่มาชอบคนคนนี้ แต่คนคนนี้เขายังไม่ได้สนใจ เหมือนพลังงาน Star คนนี้ไปแอบชอบเขา ว้าว Queen of Pentacles เขามีผู้หญิงที่ซุกซ่อนไว้กี่คน อ่า มีผู้หญิงที่ซุกซ่อนไว้กี่คน มี Star แล้วเนาะหนึ่งคน แล้วก็มี Queen of Pentacles คนคนนี้เกิดวันอาทิตย์ เกิดวันศุกร์ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามถ้วย โอ้ มีคนมาชอบเขาเยอะอยู่นะ เห็นเปิดมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามคน อ่า ไม่ต่ำกว่าสามคน มีคนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันจันทร์ แต่คนคนนี้ยังไม่ได้ให้ความสนใจใครเป็นพิเศษ ว้าว หล่อสวยเลือกได้ว่างั้น มีคนมาชอบเขาเนี่ย ใน ในความสัมพันธ์นะ แล้วคนที่แอบชอบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะผ่านสื่อสาธารณะโลกออนไลน์ ยังไม่มีความสัมพันธ์แบบจับต้องได้ และเป็นพลังงานที่ฝ่ายตรงกันข้ามอะมาชอบเขา อ่า มีกลุ่มเพื่อน เฟรน ที่ไปปาร์ตี้สังสรรค์ hang out เพื่อนของเพื่อนที่มาชอบเขา เจ็ดดาบ คนคนนี้เป็นคนขี้ระแวงเนาะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง แล้วก็ถ้าเกิดใครมาชอบเขาเนี่ย อย่าคิดว่าเขาจะไม่รู้เนาะว่าคุณน่ะแอบคุยกับใคร แอบกักใครไว้หรือเปล่า บอกเลยไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเพศไหนก็ตาม คนคนนี้ถ้าเขาเริ่มเปิดโอกาสให้ใครหรือเริ่มจะคุยกับใครแล้วเนี่ย เขาจะส่องแบบละเอียดยิบอะบอกเลย เขาจะต่อให้คุณจะบอกว่า อุ๊ย ฉันโสดนะ ฉันไม่ได้คุยกับใครเลยนะ คนคนนี้เขาจะไม่เชื่อ และเขาจะไปสืบไปส่องให้รู้จนได้ นี่คือความน่ากลัวของคนคนนี้เนาะ แล้วก็โสดด้วย เออ โสด คนที่มาชอบเนี่ย เขาซุกซ่อนความสัมพันธ์ไว้กี่คน อ่า คนคนนี้ก็เป็นคนที่ไม่ชอบ อ่า ความสัมพันธ์แบบ third party เหมือนกัน ไม่ชอบความสัมพันธ์แบบ third party ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่แบบเราสองสามคนมากักกันอะไรเงี้ย คนคนนี้ก็ไม่ชอบ ดังนั้นคนคนนี้ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายที่มาชอบเนี่ย เขาโสดจริงไหม เขาจะยังไม่ไม่ปักใจ เขาจะยังไม่มี commitment แน่นอน คนคนนี้ต้องสืบก่อน สืบส่องให้รู้ลึกรู้จริงว่าเฮ้ยเขาโสดนะ เออ แล้วโสดแล้วถึงค่อยสานสัมพันธ์ อ่า คนคนนี้เขาเคยอกหักมาเนาะ สิบดาบ เคยอกหักมา อกหักรักตุ๊ด เคยโดนหักหลัง <laughs> ทำไมติดคำพูดนี้ก็ไม่รู้ เออ เคยโดนหักหลัง อืม เคยโดนหักหลังมาคนคนนี้ สิบดาบจ้า เคยโดนหักหลังมา คนคนนี้ซุกซ่อน เออ ซุกซ่อนความสัมพันธ์ไว้กี่คน ไม่เชิงซุกซ่อนหรอก อ่า มีคนมาชอบซะมากกว่า อืม มีคนมาชอบเขาซะมากกว่า แฮงแมน อ่า คนคนนี้เป็นคนคิดเยอะคิดมากในความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดบางคนเท่านั้นที่มีความสัมพันธ์แล้วแต่ไม่ไม่ชัดเจนนะ บางคนเนี่ยมีความสัมพันธ์แต่ไม่ชัดเจน อ่า คุยกันแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน เหตุผลถ้าอยู่ในกรณีนี้นั่นเพราะว่าเขาก็มีคนคุยคุยอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าสามคน อ่า เขาคุยกับราชาถ้วย อ่า แอบ คนคนนี้เขาก็แอบ flirt อยู่นะ แอบ flirt แอบ เขาเรียกอะไรนะ เช็คเรตติ้งไหม เออ มีแอบเช็คเรตติ้งอยู่ คนคนนี้แอบเช็คเรตติ้งจ้า Hermit เป็นสายปาร์ตี้ สายสังสรรค์ สายแบบชอบดื่ม อ่า ชอบดื่ม อ่า ไม่ใช่สาย introvert จ้ะ คนคนนี้ คนคนนี้ไม่ใช่สาย introvert ผู้ชายคนนี้นะ เออ เด่นไปที่ธาตุน้ำ จะไม่ใช่สาย introvert จะเป็นสายที่แบบปาร์ตี้สังสรรค์ กินเที่ยว ลันลาลันลา The Fool อ่า แต่โชคดีที่คือเขาโสดจริง เขาโสดจริง โสดจริง แต่ว่า เออ คนโสดก็เช็คเรตติ้งบ้างอะไรบ้างเนาะ The Fool เขาโสดจริงคนคนนี้ ดังนั้น คนคนนี้ซุกซ่อนสาวๆไว้กี่คน อ่า ตอบไปแล้วเนาะ ใครอยากเช็คชัวร์นะ อ่า มีบางคนเนี่ยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นพ่อม่ายเนาะ Emperor มีรุ่นใหญ่ใจถึง เออ รุ่นใหญ่ใจป๋า รุ่นใหญ่ใจป๋าใจเป สายเป อ่า พ่อม่าย พ่อเลี้ยงเดี่ยว เขาซุกซ่อนสาวๆไว้กี่คน ใครอยากเช็คชัวร์หลังไมค์เนาะ นี่คือพลังงานรวมนะจ๊ะ อ่า พลังงานรวม ไม่ได้เจาะจงดวงใครดวงหนึ่งดังนั้นจะไม่ตรงไม่ใช่สำหรับทุกคน คนคนนี้ขี้หึงนะบอกก่อนสี่เหรียญเนี่ย ถ้าตกลงเป็นแฟนเมื่อไหร่แล้วก็อาจจะไม่ได้อิสระอีกเลย <laughs>